เอานายหมู่ไปข้างหน้าเพื่อ เพื่อรู้ว่า ใครมีสัญลักษณ์เออเนี่ยเอาพอพานก็ได้ นะอันนี้ได้ในหมู่พอพาน อ่ะเตรียมตัว ระวัง พร้อมหรือยัง เอาไป เอาเชียร์ได้นะ เออ เออ ถ้าโค้งสุดท้ายเท่นะเท่ดังๆนะ เออ อ้าวหมู่ที่ชนะก็คือ หมู่นี้หมู่นี้หมู่นี้ รามคำแหงนะอ้าวรามคำแหงตบมือด้วย อ่าเชิญครับเชิญความยินดีก่อนครับจำไว้รามคำแหง ชนะเกมนี้ระวังไป อ้าวถ้าตกเอาขึ้นใหม่นะเออ นี่ กติกาก็คือ ชนกันนะครับอันนี้ผู้ชายเนาะอ่าอย่าเล่น อ่าเรามาลองกันนะชนกันถ้า ถ้าตกมาก็ถือว่าแพ้ มั่นใจเนาะมั่นใจหรือ อาจจะโอ้ ได้ไหมครับเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม เตรียมตัว เริ่ม อ้าวเอา เอาเอาใครจะตกกันเอ้ย <laughs> นี่ เอาเอา โอ้โหสูสีมากเลย ถ้าไม่มีใครชนะจะเปลี่ยนให้ตัวเล็กเป็นม้า เอา หนึ่ง โอ้อ้าวพอเอาเป็นว่าชนะร่วมกันครับสอง